เรือครับ ไหลเรือครับ มีวายตัวสองตัวครับวายสองตัว วายสามตัว
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยาน เอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับน้องหลามนะครับ มากับเกม Bazaar Rush นะครับ ตลาดหรรษานะครับ วันนี้มากับค่าย อาร์ จี ค่ายใหม่นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ จัดไปเลย bet ยี่สิบ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ไหลสนุกมากเลยนะครับ ถ้าจะเล่นค่าย อาร์ จี แนะนำเป็นเกมนี้นะครับ ตัว Y ก็จะเป็นตัวคูณนะครับ นี่คูณสี่โปะเข้าไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ไม่มีเหงาแน่นอนนะครับ เกมนี้ มันจะไหลเรื่อยๆครับ ต้องจับกลุ่มเป็นห้าตัวนะครับ ยาวๆยาวๆเรื่อยๆ เกมนี้เน้นเรื่อยๆครับ หมวกมาแล้ว เนี่ยหมวกเข้าปุ๊บก็จะไหลอีกครับ เอฟ จี นี่คือ scatter นะครับ สามตัวขึ้นไปนะครับ ผู้หญิงนี่เขาเรียกอะไร แม่ค้าหรือเปล่า ไหลครับ ไหลอีกครับ สามสิบบาทนะครับ ยาวๆครับ ไหลมันจริงครับเกมนี้ ตลาดหรรษา ปึ๊บ นี่ครึ่งจอครับ ทีหนึ่งวายมาแล้วครับ วายมา มาสามตัวครับ โป๊ะคูณหกครับ สามร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ บิ๊กวินไปดิ บอกแล้วไม่เหงา เกมนี้ของค่าย อาร์ จี ของของแท้ เบ็ดยี่สิบยาวๆครับ มาแล้ว ไม้พาย <laughs> ไม้พายเต็มจอ มาไหมไม่ไหลนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบบาท เฮ้ย เอาเลยหรือเปล่าล่ะปึ๊บ ตามสเต็ป มาให้เสียว นี่หมวกมาแล้ว ไหลหมวกครับ วายมาหนึ่งตัว สี่สิบแปดบาท แม่ค้ามาแล้ว ไหลไหม วายมาหนึ่งตัวครับ สองตัวแล้ววาย มีกล้วยกับมะพร้าวมาด้วย คูณหกครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาท ตองสี่ไปดิ Big win ไปต่อ เพลินดีนะครับเกมนี้เอาเรือมาแล้ว เรือยี่สิบบาท เรือไม่ไหลนะครับ เรือไม่เข้าเสียดาย แม่ค้ามาละ ไปครับ ไหลครับ ไม้พาย ห้าสิบสี่บาท ไหลสนุกจริงครับเกมนี้ พอได้ลงแล้วลงแบบ โบ๊ะนี่เรือมาแล้วเนี่ย ปึ๊บเข้าไป ยาวๆครับ อื้อหือ scatter มาแค่สองว่ะ ไม้พายมาแล้ว แป๊บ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 ไหล เอาเรื่องจัดเกมนี้ ยาวๆครับ ยาวๆไหมมาไหม สองดอกเลยนะ เขายาก กล้วยครับเรื่องกล้วย ไม้พายต่อ สิบแปดบาท ตัวมันเบาครับได้สิบแปดบาทแม่ค้า สวย ไม้พายด้วย กล้วย ใส่ไหม ห้าสิบสองบาท ไหลเพลินๆครับเกมนี้ ของค่าย อาร์ จี เนาะ กล้วยมาอีกแล้ว ยาวครับ ยาวๆไว้มาหนึ่งตัว ไว้สองตัว ไม้พายมาอีก บาร์บีคิว ยังไหลอยู่ครับ จะเต็มจอแล้ว <laughs> คูณสี่ สี่ร้อยหกสิบสี่บาท บิ๊กบินไป ไหลโคตรมันครับ ยาวๆ แม่ค้า ได้หมวกว่ะ หมวกมาครับ ยี่สิบสี่บาท เบาๆนะหมวก ตลาดหรรษาหรรษาจริงครับ ยี่สิบบาทยาวๆเลยครับ ดันยาวที่เบ็ดยี่สิบ แม่ค้ามาละ ปึ๊บไหล ไหลอีก มี scatter มาหนึ่ง scatter สองโอ้โหไม่ไหลต่อ ต่อเลยไม้พายครับต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบสี่บาท นี่หมวก หมวกมันเบานี่หว่า เบาก็เอาไปก่อน สิบสองบาทว่าละ ไม้พายครับไม้พายกับเรือ ยี่สิบสี่บาท ไม่มีตัวคูณมานะครับถ้าตัวคูณมาก็จะได้เยอะ นี่หมวกหมวกอีกแล้ว นี่บาร์บีคิวมาช่วยหน่อยโอเค ต่อเออ ขอไว้หน่อย ไว้ไม่มาเลย หมวก เจ้าเก่า สิบบาท <laughs> หมวกได้สิบบาทนี่แม่ค้า ไหลครับแม่ค้าไหล มะพร้าวมาขอไว้หน่อย ไว้อยู่ไหนครับ ว้ายไม่มาห้าสิบแปดบาท แม่ค้าอีกแล้ว ไหลครับมะพร้าวด้วย ขอไว้หน่อยดิ มะพร้าว โอ้มะพร้าวมะพร้าวรัวๆครับ มะพร้าวอีกแล้ว ไหลยับยับ ร้อยสี่สิบบาท ไหลโคตรดี มาไหมอือ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าละ สามรอบละ มาทำให้ดีใจนะ ไปไหลต่อไม้พาย ไม้พาย ไหลได้ทีเดียวเอง นี่แม่ค้ามา สิบหกบาทนะโอ้ไม่ไหลเนาะ แม่ค้านี่เหมือนจะได้เยอะ เยอะสุดแล้วนะ นี่ เรือกับไม้พายมาอีกอะ ยี่สิบแปดบาท ไหลอยู่เรื่อยครับไม่เหงาแน่เกมเนี้ย หมวกมา ไหลหมวกไหลตัวเบาด้วย มะพร้าวมาช่วยละ กล้วยมาอีก กล้วยครับไหลกล้วย ไม่มีวายมาเลยไม่มีคูณเลยครับ นี่เรือ เรือครับไหลเรือครับมีวายตัวสองตัวครับวายสองตัว วายสามตัว คูณหกครับ สามร้อยยี่สิบสี่บาท big win นะครับ scatter เข้ายาก เข้ายากเข้าเย็นนะ เราซื้อแม่งซะเลย เข้ายากใช่ไหมจัดไปสองพัน กี่ตัว สามตัวละขออีกตัว ขออีกตัวห้าตัว โอเคห้าตัว สิบสี่หมุนครับ ไปห้าตัวเลยอะ ลุย ก่อนจากซื้อ scatter ก่อนจาก ไม้พายครับมาไวครับ นี่ครับวายสองตัวมากับกล้วยวายสามตัว ถือคูณหก สองร้อยสี่บาท เปิดได้สวยบาร์บีคิวต่อครับ ไหลบาร์บีคิว กล้วย ขอไว้อีก ไว้มาอีกมีไหมเออนี่มาสองตัวเลย สามตัว โอ้โหยังไหลอยู่ครับบาร์บีคิวยังมาเรื่อยๆครับ มีแค่โอ้โหวายสี่ตัว คูณแปดคูณสิบสี่ครับพันเจ็ดเก้าสิบนะครับ เน้นๆนะครับยังเหลืออีกสิบเอ็ดหมุนนะ เน้นมาแล้วอะ นี่ครับแม่ค้า แม่ค้ากับมะพร้าววายมาอีกตัวครับไม้พายวายสองตัว วายสามตัวครับ วายสี่ตัว หือ คูณแปด ยี่สิบสองแล้วคูณยี่สิบสอง พันหกครับ ยาวๆเลย อย่างเงียบเป็นพอครับเออไปต่อ สวย วายมาอีกตัวครับ scatter โอ้โหไม่มาไม่เป็นไรครับ หกร้อยยี่สิบสี่บาท mega win นะครับ โอเค แม่ค้าทรงนี้ ไหลครับขอวายหน่อย ไม่มีวายนะ เจ็ดร้อยยี่ก็โอเค mega big win นะครับ เออ ขออีกดอกไป ขออีกดอกนี่ไง ไหลเออวายมาอีกตัวครับ เท่าไหร่คูณยี่สิบหก สี่ร้อยครับสี่ร้อยหกสิบแปดบาท เหลืออีกสองหมุนนี่ ขออีกทีไปสองหมุนเนี้ย ขออีกสักที เออบาร์บีคิว ไหลบาร์บีคิวครับ สุดท้าย สี่ร้อยสิบหกบาท โอเคครับ จบที่เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสองบาทนะครับโคตรท่วมไหลโคตรมันครับเกมนี้ก่อนจากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ น้องหลามด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ครับ